เพราะคริสเตียนชอบเสือกแบบคอมเมนต์นี่ไงคะครูอ่ะพูดถึงหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าและคลิปวิดีโอของอาจารย์เบียร์เรื่องเห็นแก่ตัวนะคะไปดูคลิปวิดีโอที่ครูลงท้ายคลิปนะท้ายคลิปครูจะมีภาพวิดีโอที่ครูพูดไว้นะคะแล้วเขาคอมเมนต์นะเนี่ยคนเขาพูดสนทนาธรรมเกี่ยวกับศาสนาพุทธคำสั่งสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอาจารย์เบียร์เองก็พูดถึงเรื่องของคนเห็นแก่ตัวเป็นอย่างไรในศาสนาพุทธครูเองเอาไปเสริมนะคะเกี่ยวกับอาชีพการงานแล้วมันก็เสือกมาเม้นอย่างเงี้ย เม้นอย่างเงี้ยหมายความอะไรไม่น่าเป็นครูแล้วคุณรู้จักฉันเหรอคุณรู้ได้ไงว่าฉันไม่น่าเป็นครูก่อนที่จะบอกว่าฉันไม่น่าเป็นครูนะคะก่อนที่ไปตัดสินใครไม่น่าเป็นนู่นไม่น่าเป็นนี่ถามตัวเองน่าเป็นคนหรือยัง เป็นนักเทศเป็นผู้เผยพระวจนะขึ้นไมค์ไปส่องเฟซมาแล้วนะคะขึ้นไมค์ ประกาศข่าวพระวจนะของคริสเตียน ไม่ว่าคุณจะประกาศข่าวสรรเสริญของพระเยซูอย่างไรคุณยังมีตรรกะปุยป่วยแบบนี้เที่ยวไปตัดสินคนอื่นในจากในขณะที่คุณน่ะไม่ได้รู้จักคนอื่นคุณยังบอกว่าคุณคือผู้ที่พระเจ้าใช้งานอยู่หรอถ้าคุณจะบอกว่าคุณเป็นคนเก่งพระวจนะนะฉันกล้าดีเบตกับคุณนะฉันศึกษาเรื่องที่คุณศึกษาก่อนฉันจะพูดถึงคริสเตียนคุณน่ะศึกษาเรื่องของฉันหรือยัง คุณน่ะศึกษาพระพุทธเจ้าหรือยังคุณน่ะศึกษาพระไตรปิฎกหรือยังคุณรู้เรื่องของคนอื่นดีแค่ไหนคุณฟังคลิปวิดีโอสั้นๆด้วยปัญญาไม่ได้แล้วคุณเลยไปตัดสินคนอื่นอายุคุณไม่สอนคุณหรอคะตั้งคำถามกลับไปนะคะว่างก็ช่วยกลับมาตอบหน่อย เป็นคริสเตียนไปอยู่กับกลุ่มคริสเตียนค่ะประกาศในที่ของคุณค่ะไม่ต้องไปเม้นแขวะคนอื่นที่เขาสอนหลักธรรมหรือศาสนาอื่นมันจะได้ไม่เกิดประเด็นกรณีอาจารย์เบียร์ก็เช่นกันเขาก็พูดของเขาในที่ของเขาคริสเตียนสารแนไปตั้งคำถามกับเขาพอเขาตอบมาไม่ถูกใจก็เป็นกระแสดราม่าย้อนแย้งกันไปมา เป็นอะไรมากป่ะเป็นหาอะไรมากป่ะอยู่ในที่ของตัวเองไม่ได้ลนไปหาเขาอ่ะอีพวกตัวเล็กตัวน้อยไปเม้นถามคำถามพอเขาตอบมาไม่ถูกใจอีพวกตัวใหญ่ก็ร้อนเข้ามาบ้างละกลัวลูกแกะหลงออกทางบ้างแหละ คุณอยู่ในที่ของคุณของดีอ่ะไม่ต้องไปประกาศว่าดีมันดีเดี๋ยวมันก็จะมีคนอยากจะได้มันเองแหละพระเจ้าของคุณน่ะเป็นผู้มีฤทธิ์อำนาจไม่ใช่หรอคะเป็นผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้สร้างทุกอย่าง เดี๋ยวท่านจะมีแผนการของท่านเองแหละไม่ต้องจำเป็นต้องให้มนุษย์ที่จะเผยพระวจนะแต่ยังมีตรรกะแบบนี้เลยคริสเตียนส่วนมากอ่ะเขามีกิริยามารยาทดีมากนะคะ เท่าที่ดิฉันเข้าใจไม่เคยเจอคริสเตียนที่มีตรรกะป่วยๆและคริสเตียนตรรกะป่วยๆนี่แหละทำให้พระวจนะหรือพระคัมภีร์ไบเบิลอ่ะเพี้ยน เอาจริง จริงๆพระคัมภีร์ไบเบิลเขียนดี และดิฉันไปโบสถ์ที่สอนฉันดีด้วย แต่รู้ไหมมันมีตรรกะโง่ๆของคริสเตียนโง่ๆบางคนน่ะ ชอบทำอะไรแบบเนี้ย เขาคุยเรื่องศาสนาพุทธ เขาคุยเรื่องหลักธรรมคำสอน เขาคุยเรื่องพระไตรปิฎก เสือกมาทำไม สารแนมาเม้นทำไม แล้วคุณรู้จักฉันเหรอ ฉันถึงมาบอกว่าฉันไม่น่าเป็นครู ครูในความหมายของคุณคืออะไร อายุคุณน่ะอยู่ในดึกดำบรรพ์ไง เปิดโลกค่ะ ปัจจุบันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยอีกไม่กี่วันอ๋อปี สองพันยี่สิบห้า แล้วค่ะ ผ่าน ยี่สิบห้า มากี่วันแล้วพลอยวันนี้เท่าไหร่ สามสิบ ผ่าน ยี่สิบห้า มา ห้า วันแล้ว นะคะ ตื่นค่ะ สองพันยี่สิบห้า แล้ว ครูสมัยนี้เขาไม่ไปดักดานกินค่าแรงน้อยๆในในมหาลัยในโรงเรียนแล้วค่ะ ครูสมัยนี้เขาสอนเฉพาะสิ่งที่จำเป็นใช้ ไม่มีใครทำงานงกงกงกแล้วไปเป็นพนักงานไปให้คนอื่นเขาสั่งงานไปตลอดชีวิตแล้วเนาะเออ วันนี้ลองมองโลกให้กว้างบ้าง อย่าไปกอดแต่ความรู้มุมเดียวแล้วไปเม้นตัดสินคนอื่น ถ้าคนอย่างฉันไม่น่าเป็นครู คนอย่างคุณนะคะ มีประโยชน์อย่างไรในโลกใบนี้ นอกจากวันๆบอกว่าเผยเปิดเอ่ออะไรนะ เป็นพยานชีวิต เผยพระเอ่อพระวจนะไปวันๆ เผยแบบนี้มีแต่คนไม่นับถือ ลูกแกะคุณกี่ตัว นับถือคุณจริงเหรอ หลุดออกไปกับมีอยู่อ่ะ อันไหนเยอะกว่ากัน ตั้งคำถามแค่นี้นะ คนที่คุณไปเผยพระวจนะแล้วชวนเขามาเป็นคริสเตียนน่ะ ปัจจุบันในมือคุณเนี่ยมีกี่คน และที่ฟังคุณกลับใจมาเชื่อแบบที่คุณบอกและอยู่กับคุณได้ช่วงเวลาหนึ่งและหายหัวไปอ่ะมีกี่คน อันไหนเยอะกว่ากันลองชั่งน้ำหนักนะ ถ้าปัจจุบันมีน้อยกว่าที่มันเคยมีแล้วหายไปเนี่ย พิจารณาตัวเองนะคะว่าไอ้ตะกะป่วยๆที่เป็นอยู่นี่แหละ ไม่เหมาะกับการเผยพระวจนะ และพระเจ้าอาจจะไม่ได้ใช้คนอย่างคุณก็ได้นะ ลองพิจารณาตัวเองก่อนไปพิจารณาคนอื่นนะคะ รูปโปรไฟล์ก็ดูดีเนาะ เข้าไปส่องเฟซก็เหมือนจะดีเนาะ แต่มิน่านะคะ เม้นแบบนี้มันบอกถึงอายุคุณไม่สอนคุณ ไม่ต้องพูดถึงหลักศาสนานะ พูดถึงหลักความเป็นมนุษย์ก่อน คุณรุ่นพ่อดิฉันแล้วค่ะ การที่คุณจะเม้นอะไรแบบนี้ แล้วผู้คุณการที่คุณเป็นผู้นำคนด้วยเนี่ย ควรคิดเยอะๆก่อนนะคะ เออ อีกอย่างหนึ่งนะ หลายคนที่อาจจะคอมเมนต์แรงกว่านี้ และทำไมครูไม่ตอบ มันเป็นจังหวะค่ะ จังหวะที่ครูไม่ได้เข้าไป เพราะส่วนมากครูทำคอนเทนต์ ครูทำไว้ แอดมินเป็นคนโพสต์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าครูจังหวะครูเป็นคนโพสต์ และครูเข้าไปเจอ เป็นโอโชคดีของคุณที่ครูจะโต้ตอบ คำถามก็เหมือนกัน ถ้าเป็นจังหวะครูเข้าไปพอดี แล้วคุณเม้นพอดี คุณก็จะเป็นผู้โชคดีค่ะ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ถ้าครูฟังไม่เข้าหู ฟังแล้วขัดใจ ฟังแล้วมีคำอธิบาย ฟังแล้วอยากโต้ตอบครูจัด ไม่ต้องกลัว ครูไม่เคยกลัวใครนะ บางคอมเมนต์ที่ครูไม่ได้ตอบแล้วมันแรงกว่านี้ แล้วครูไม่ตอบ ครูยังไม่เห็น โอเคป่ะ ครูยังไม่เห็น ก็เลยไม่ได้ตอบ แต่ถ้าเห็นวันไหนไม่ต้องกลัวค่ะ ตอบทุกคอมเมนต์ที่ครูเจอ เพราะครูไม่ว่างอ่านหรอก คุณดูแต่บางคลิปนะ เป็นพันๆคอมเมนต์ โอ้โห มานั่งดูทีละอัน พอดีไม่ต้องทำอะไรค่ะ เสียเวลาใช้ชีวิต เอาเวลาไปอ่านหนังสือดีกว่า มีความสุข เอาเวลาไปกินของอร่อยกับพ่อกับแม่ ทำอาหารให้แม่กิน เอาไปช่วยหมาจรแมวจรดีกว่าเนาะ โอเค วันนี้คุณเป็นศาสนาไหนไม่ใช่เรื่องผิดคุณเชื่ออะไรก็ไม่ใช่เรื่องผิดเพราะสุดท้ายเราคิดทำอะไรเป็นผลพวงของชีวิตเราเสมอเราคิดอะไรเราทำอะไรสุดท้ายเราได้สิ่งนั้นเราปลูกเมล็ดพันธุ์อะไรให้กับชีวิตเราอนาคตเราก็ได้ผลผลิตของเมล็ดพันธุ์นั้น แต่คุณเชื่อแบบไหนก็อย่าไป ตัดสินหรือหลงกลุ่ม เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามคุณไม่อยากหลิ่วตาตามคุณก็ไม่ต้องไปเข้าเมืองตาหลิ่วมันแค่นั้นเองเขาคุยเรื่องศาสนาพุทธสารแหนมาจิ๋มเจี้ยมเออเนาะมันก็เลยเกิดปัญหาในสังคมทุกวันนี้ไงคุณ บรรยายพระวจนะของคุณไปก็บรรยายไปสิใครฟังเขาชอบเขาก็ตามคุณเองอ่ะดิฉันยังไม่เห็นกับไปแขวะคริสเตียนคนไหนเลยถ้าไม่มีกระแสเข้ามายุ่งกับดิฉันก่อนคนเราถ้าอยู่ในที่ของตัวเองไม่มีปัญหาเลยส่วนมากที่มีปัญหาคือไอ้พวกเสือกไม่รู้เรื่องนี่แหละ เอออยากเสือกเสือกโง่อ่ะเคยได้ยินไหมจบนะคะวันนี้จะไปเสือกเรื่องใครเช็คความรู้ตัวเองก่อนค่อยมาเสือก ฝากไว้ให้คิด